จะพูดความจริงแล้วมันไม่ใช่งานของผมหรอกแต่เป็นงานของลูกสาวสุดที่รักลูกสาวคนเก่ง นะครับจัดให้พ่อ ในโอกาสที่อยากจะให้เพื่อนพ้องน้องพี่ รวมพลังใจและมาส่งกำลังใจให้กับผม เพื่อให้พ่อ ได้ อยู่กับลูกกับหลานกับเพื่อนกับพี่กับน้อง สืบต่อไป ครับ อ่านี่นี่คือความตั้งใจของลูกสาว แม้เจ้าตัวเองความจริงเจ้าตัวเอง อยากจะมานะครับแต่ตอนนี้ ครับ ก็ กำลัง ถือว่ากำลัง ทำงานนะครับเพื่อครอบครัวเพื่อเป็นเสาหลักของ ตระกูลของเรา นะครับแทนพ่อ ครับ เจ้าตัวก็คงจะ ดูอยู่ครับขณะนี้มีลูกหลานที่จะส่งไปให้ที่阿拉斯ก้า นะครับที่阿拉斯ก้า นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตท่านอีกนิดหนึ่งว่า ผมขอ ส่งเสียงนี้ไปถึงลูกสาวคนเก่ง และเป็น คนดีของพ่อ นะครับที่จะเป็นเสาหลักของตระกูลเรา นะครับ ถ้าหากลูกจะรับทราบได้ ว่าตอนนี้พ่อสุขใจ พ่อปลาบปลื้มใจ และอิ่มเบิกใจ ที่เห็นญาติพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ รวมพลังใจ ลูกสาวอยากจะให้ทุกท่านส่งกำลังใจให้ผม นั่นเป็นความปรารถนาของเขา เขาบอกว่า พ่อต้องการอะไร นะครับถ้าไม่เหลือวิสัยแล้วเขาบอกว่า ลูกยินดีเสมอ เพราะว่านะครับ ความจริงลูกก็กลับมาแล้วระยะหนึ่งมาอยู่กับพ่อ นะครับที่นี่ และตั้งใจขายกิจการทางโน้นทั้งหมด เหลือไว้เฉพาะบ้านตากอากาศ นะครับเพื่อจะได้ไปพักผ่อน ตั้งใจว่าจะกลับมาดูแลพ่อ เพราะพ่อสูงอายุแล้ว แต่ว่ากลับมามาอยู่ด้วยกัน นะครับ ก็ปรากฏว่าพ่อยังพอช่วยเหลือตัวเองได้ นะครับตามอัตภาพ นะครับ ลูกสาวก็ไปบอกว่า ก็เลยฝากเฉพาะน้องชายครับสตีฟอยู่ที่นี่ น้องชายของแฟนของไบรอัน นะครับสตีฟ มารักษาตัวอยู่ที่นี่ด้วยกล้ามเนื้ออ่อนแรง เพราะอยู่ตรงนู้นไม่มีคนดูแล ก็เลย จัดซื้อบ้านให้หลังหนึ่งอยู่ร่วมกันแล้วให้หลาน หลานเปียนะครับยายด้วงซึ่งเป็น ลูกน้องเก่าดูแล ตั้งเงินเดือนให้กิน ให้ดูแล นะครับ ตรงนี้ นั่นคือที่ไปที่มานะครับ สำหรับวันนี้ความจริงแล้วที่นี่นะครับผมอยากให้ท่านสะดวกสบายแต่เขาจัดไม่ได้ ความจริงจัดได้อยู่ที่นี่แค่ยี่สิบโต๊ะ นะครับแล้วลูกสาวบอกว่าพอไหม ไม่พอจะเอายี่สิบหรือสามสิบแต่ว่าสถานที่มันไม่พอ นะครับ เราก็ ขอเพิ่มอีกแค่สามเป็นสแปร์สามเป็นยี่สิบสาม อันนี้เป็นความตั้งใจของลูกสาว อยากให้ท่านมีความสุขร่วมกับผม นะครับ เพราะฉะนั้น ก็อยากจะ ไอ้นี่ให้ฟังสักนิดหนึ่งที่ท่านเห็นรูปทำไมถึงเป็นรูปของทหารรูปอย่างนี้ออกมาจากไหน เป็นความประสงค์ของลูกสาวอยากจะย้อนความหลังให้กับพ่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก ห้าร้อยเจ็ด ที่พ่อ สอบเดินทางไปรับราชการสงครามในประเทศเกาหลี ชีวิตของผมที่พอจะมีกำลังอยู่ตอนนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทหารเกณฑ์อันนี้ทหารเกณฑ์นะครับทหารเกณฑ์ นะครับเป็น เป็นครูครั้งแรกแล้วเป็นครูครั้งแรก นะครับก็ขอ นั่นนิดนึงขอย้อนนิดนึงจะได้รู้ภูมิหลังผม เรียนกับเพื่อนศึกษาสุภาพผลสนองฝึกหัดครูมาสคามรุ่นสี่ นะครับ ที่เพื่อนเพื่อนร่วมรุ่นและอาจารย์วารินสวัยงามอีกท่านหนึ่ง สันติพรหมรัก แต่พวกนี้ก็จะเป็นรุ่นห้า คุณเพิ่มศักดิ์ก็เพิ่มศักดิ์ครับจะเป็นรุ่นห้า แต่เราอยู่ในห่วงฝึกหัดครู นะครับ พ่อคุณหมออรุณรุ่นสอง นะครับ หลังจากนั้น ที่ผมไปได้ไปได้ติดสอบไปเรียน ที่ฝึกครูสารคาม ทุนจังหวัด เพื่อนสุภาพ สามสิบสองท่านสอบได้ระดับทุนจังหวัดไปเรียนมหาสารคาม ผมได้ที่สามสิบสามไปสำรองแต่ไม่มีใครสมัครอีก เลยไม่ได้ไปกับเลยเลยไม่ได้แต่ โชคดีจังหวัดขอนแก่นเปิดสอบอีกครั้งหนึ่งต่อเนื่องเอาทุนโรงเรียนราชแต่ก่อนเขาเรียกว่าโรงเรียนราชเป็นเอกชน เอาทุนโรงเรียนราชหนึ่งทุน พอดีพี่ชาย ซึ่งเป็นครูอยู่ ก็เลยบอกว่าเมื่อมันไปสำรองเราไม่ไปไม่ได้ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ไปสมัครสอบทุนโรงเรียนราชขอให้สมัครที่หนึ่งและให้สอบได้ที่หนึ่งพอของเขาคนเดียวว่างั้น พอดีผมก็ไปสมัครไป ไปสมัครได้ที่หนึ่งอย่างที่ว่า พอดีสอบก็ได้ที่หนึ่งนี่ก็ก็เลยได้ไปเรียน แต่ตอนนั้นเขาเขาอยากให้ไปเรียนที่บ้านสมเด็จนะครับไปเรียนบ้านสมเด็จผมบอกว่าผมคนบ้านนอก นุ่งกางเกงขายาวยังไม่เป็น นะครับรีดเสื้อผ้ายังไม่เป็น ขอเรียนกับเพื่อน ก็โชคดีครับได้ไปเรียนกับเพื่อนสุภาพ ในปีนั้น โชคดี อีกอย่างหนึ่งคือที่ ฝึกครูมหาสารคามจะมีนักเรียนโรงเรียนราช ที่สอบได้ที่หนึ่งของทุกจังหวัดมาเรียนด้วยกันเพราะฉะนั้นผมมีเพื่อนทุกจังหวัด นะเพื่อนสุภาพ มีเพื่อนทุกจังหวัด ปัจจุบันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าโชคดี ครับนั่นนั่นคือที่ไปที่มา ครับหลังจากที่ เรียนจบแล้วก็มาใช้ทุน โรงเรียนราชคือโรงเรียนสงเคราะห์นิยมวิทยา นะครับ เป็นศิษย์ศิริศาสตร์ และมาสอบทุนสงเคราะห์ มาเรียนใช้ทุนนะครับ ในปีห้าร้อยสาม สอนได้เพียงปีเดียว ต้องเกณฑ์ทหาร ทีนี้ปรากฏว่าเกณฑ์ทหารผมขอยกเว้น แต่ว่าทางจังหวัด ไม่ให้ เมื่อทางจังหวัดไม่ให้ผมก็เลยบอกเอาช่างมัน เกณฑ์ก็เกณฑ์ จนเราบอกครับ พอกับแม่พี่ได้ว่าให้มันถือดีไหมมันได้ใส่รองเท้าบูทเนอะน่ะนะแต่ทีเนาะรองเท้าอีโอ๊กน่ะนะ ปรากฏว่า เทวดาฟ้าดินทำยังไงไม่ทราบผมจับผมก็ติดจริงๆโอ้ติดจริงๆติดแล้วก็เอาติดเข้าไป เข้าไปอยู่ที่ ค่ายศรีนครินทร์ขอนแก่นนี่เอง นะครับค่ายศรีนครินทร์ขอนแก่น ครับ แต่ว่า ผู้ เจ้าของโรงเรียนผู้จัดการโรงเรียน ดีโรงเรียนวิทยาพี่สุกิตรา นะครับพี่สุกิตรา นั่นแหละ เพราะแต่ก่อนเนี่ยผมอยู่ตรงนั้น จะรู้จักกับเจ้านาย ผู้ว่าราชการจังหวัด บ้านผู้ว่าราชการจังหวัดบ้านเจ้านายต่างๆเพราะผมทำงานทางศิลปะร่วมกับ อาจารย์ ของโรงเรียนสตรีกัลยาณวัฒน์ นะครับ แต่ก่อนจะเป็นลูกมือ เพราะฉะนั้นจะชอบเรื่องช่างศิลป์ นะครับนั่นแหละ พอปิดทหารเกณฑ์ก็ไป นะครับ ไปผ่านการฝึกฝึกเรียบร้อยแล้วขึ้นกองร้อยขึ้นกองร้อยแล้วปั๊บเขาแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยครูฝึก ผมก็ช่วยผมก็ไปช่วยครูฝึก แข่งกับนายจิตแข่งกับจ่าฝึกทหาร เราใช้หลักจิตวิทยาของเรา ไปช่วย และโอกาสเดียวกันก็สอน นายสิบจ่าที่จะไปสอบนายร้อย ผมในฐานะเป็นครูคนหนึ่งนะครับก็บางทีก็ไปเทรนให้เขา ไปอยู่ไม่ได้อยู่หน่วยรบด้วยผมอยู่โรงพยาบาลสัตว์นะ เออปรุงยาสต๊อกสต๊อกน้ำมันสต๊อกสต๊อกสต๊อกนวดขามาขามือกินต่างๆเนี่ย เออ ไปต้ม ไปต้มหมกตัวเขียวใส่น้ำตาล ไอ้มากินพวกคนทหารไปรับกินก็มากหมด พอดีไปอยู่นั่นก็ เขาประกาศสอบไปราชการสงคราม ในประเทศเกาหลี ปีหนึ่งเขาจะสมัครสอบเพราะเดี๋ยวนี้ ไม่ไม่ใช่ว่า เมื่อเราได้ไปแล้วเราไปรบเพราะที่ทางโน้น มันไม่ได้เซ็นสัญญาสงบศึกแต่เขาพักรบ ระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ เส้นสนามสามสิบแปด เพราะฉะนั้นเราไปราชการ ร่วมกับสหประชาชาติครับสิบเจ็ด สิบแปดชาติไปด้วยกันที่เกาหลี นะครับไป เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสฝึกแต่ตอนนี้นะครับ ที่กำลังขายังอยู่ได้ก็เพราะไอ้นี่เพราะฝึกหนักมาก ฝึกหนักจริงๆหกเดือนที่กรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ เขาเรียกว่ากองร้อยอิสระ นะ เราที่สิบหกกรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์เป็นทหารเสือราชินี เพราะฉะนั้นไอ้ที่เห็นอยู่สกตรงนี้ ครับที่ติดอยู่ตรงนี้เป็น พระปรมาภิไธยย่อของสมเด็จสก กว่าจะได้ตัวนี้ตัวนี้ได้สุดท้ายเพื่อน กว่าจะได้ตัวนี้ นะครับ ได้สุดท้ายเพื่อน และเขาถือว่าเป็น ตัวแทนของชาติเขาตัวนี้คำเดียวครับตัวแทนของชาติที่จะไปรบ หนึ่งกองร้อยนั่นเองครับหนึ่งกองร้อยเต็มอัตราศึก ประมาณ เกือบสองร้อยคนเท่านั้นชีวิตในกองร้อยของเรา นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสไปใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้น อ่า ผู้ใดได้ยินเพิ่นว่า อันไปอยู่เมืองนี้มาเนี่ย ในเยี่ยวเด็กแม่นบ่ คำถามผมมาแม่นบ่เกือบแม่นที่ดีเลย เพราะอย่าง เวลาออกไปแล้วก็กระติกน้ำที่ใส่อยู่ตรงนี้กระติกน้ำ เวลาขึ้นฝึกเข้าตี ผ่านเขา สามยอดสี่ยอดห้ายอดแต่เขาเขาหัวโล้นเขาสมัยสงครามโดนทำลายหมดแล้วโดยเฉพาะคนป่า กันดารมากก็ภูเขาเยอะ ภูเขาเยอะที่เกาหลี เพราะฉะนั้นก็ เวลา จะดื่มน้ำ ต้องก่อไฟ เอากระติกน้ำโยนลงของไฟเขาจึงได้กิน มันจะเป็น หน้าหิมะมานี่ ตอนใหม่ๆนี่ดีใจนะครับมันมาเวอร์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 เรื่องปล่อยฝน เย็น เนี่ย ทีนี้พ่อเอาไปมาพ่อคนเขามาที่ดีหรอหรือพ่อ หันใจกันที่พ่อออกได้บ้าง จะได้เข้ากระต๊อบหรือเข้า กระต๊อบแล้วก็นั่งพิงกระต๊อบ เตาไฟต้องใช้เตาไฟ เวลานอนก็ต้องนอนในถุง ชีวิตที่ลำบากนั่นแหละตรงนั้นแหละผมได้กำลังมา หลังจากกลับมาแล้วส่วนที่เราจะได้ก็จะได้ สูงสุดก็คือตัวนี้ คือเหรียญชัยสมรภูมิได้รับราชการ นี่แหละครับสิ่งที่เราต้องการสิ่งต่างๆก็จะได้จากตัวนี้ มีเพื่อนเราอยู่คนหนึ่ง อ่า ไอ้นั่นตั้งคุณตั้งคุณบริบูรณ์น่ะ นั่นใช้เหรียญติดเหรียญชัยสมรภูมิของพ่อ คือ ลูกลูกหลานเนี่ยลูกลูกลูกเนี่ยทายาทเนี่ยสามารถใช้ได้เพราะ ติดเหรียญชัยสมรภูมิแล้วจะถ่ายภาพเพื่อรับรองสิทธิ์ต่างๆแทนพ่อ ครับก็จะได้เป็นตัวเหรียญชัยสมรภูมิเพราะฉะนั้นเป็นเหรียญอื่นๆนะครับ ผมถือว่ามีค่าเหมือนกันแต่ไม่สูงสุดเท่านี้เพราะได้มาด้วยความยากลำบาก คือเหรียญชัยสมรภูมิ นะครับ ส่วนตัวนี้ที่เห็นนี่จะเป็น สามชั้น สามชั้นมันเป็นเหรียญแม่นปืนของกองทัพ บกสหรัฐต้องไปยิงแข่งขันประจำปี สามอย่างนี่หมายถึงผมยิงปืนสามประเภท และตรงตรงนี้มันจะมีแตกต่างกันกับตรงนี้ มันมีหลายรุ่น รุ่นของผมเรียกว่า Expert Man ครับ คือชั้นสูงสุด ทั้งสามปืนปืนพกคาร์บิน อ่าแล้วก็มี pistol มี carbine แล้วก็ไรเฟิล นี่ ส่วนทีนี้เราไปฝึกร่วมกับกองทุน Seven Division ของ กองทัพบกสหรัฐ ได้แต่ละตัวอันนี้กรมธนาที่เป็นรักษาพระองค์อันนี้คิงมันนีเกาหลี ที่ได้มา ส่วนแท็กก็จะเป็นแท็กของสหประชาชาติ ครับ สหประชาชาติ แล้วก็ Little Tiger เลขสิบหก ของเป็นรูปเลขสิบหก ครับอันนี้ เขาเรียกมาบอกสู้ฟังหน่อยนึงก็ที่มันเป็นไปเป็นมาเป็นเป็นจักเนาะ ครับไปอยู่นั่นหนึ่งปีเสร็จแล้วก่อนที่จะเดินทางกลับ เวลาไปอยู่ในที่เกาหลีนั้น เงินเดือนจะอยู่ที่ประเทศไทย ไม่ได้ไปใส่คุณ เงินเดือนนั้น เอาเขาธนาคารมาที่เมื่อ ไปเราใช้ภาคสนามของอเมริกาใช้เป็นดอลลาร์ เขาเป็น ใช้ใช้คลื่นดอลลาร์ภาคสนามของอเมริกา นะครับ เพราะฉะนั้นเงินอันนี้เขาให้ฝากไว้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก่อนจะเดินทางกลับเขาก็เครื่องบินมารับ อเมริกาก็บินมารับเสร็จแล้วให้เราไปเที่ยวไปอาร์ที่ญี่ปุ่น ครับ ไปญี่ปุ่นก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นทุกอย่าง ไปเห็น ครับ นั่นนั่นคือประสบการณ์ชีวิตผู้ฟังนะครับ เอา โมโมไปหลายเราเล่าท่านนี่ เออเพราะฉะนั้นก็เป็นความภาคภูมิใจ นะครับ ทั้งตนเองและลูกหลานและวงตระกูล นะครับ อ่า ก็ หลังจากที่กลับมาแล้วนะครับผมกลับจากเกาหลีมาแล้วนะความจริงผมอยากจะไปต่ออีกตัวหนึ่ง อ่าอยากจะไปเรียน แต่ก่อนมันจะมีลักษณะที่เขาให้ไปเรียนในร้อยสำรองถ้ากลับมาแล้วเรามีสิทธิ์ แต่ทีนี้ อ่ามามันพอถึงจังหวะผมเนี่ยเขาจะ งดพอดี เขางดพอดีเขาเลยเทียบให้เขาจะเทียบให้แค่สิบเอก นะครับเขาจะเทียบให้แค่สิบเอก และจุดต้องการอยากจะเทียบอยากจะต่อไม่ใช่อะไร อยากจะไปเป็นทูตทหารประจำ ประเทศต่างๆเขามีได้ยินที่หลังจากไป กลับมาเรียนเป็นทูตทหาร ครับ เพราะฉะนั้นเคยไปไม่ได้กลับมาก็ มาสอบบรรจุครู มาสอนแทนมาสอนชดเชยอีกปีหนึ่ง ครับในปีห้าร้อยแปด กลับจากรุ่นห้าร้อยเจ็ดห้าร้อยแปดมาสอบ มาสอนชดเชยหนึ่งปี แล้วมาสอบบรรจุ ก็แปลกดีเหมือนกันเรื่องตรงนี้ชีวิตผม สอบบรรจุปีนั้น ก็ไปสอบได้ที่หนึ่ง แต่เวลาคัดเลือก เป็นปีเดียวเวลาคัดเลือกผมไม่มีสิทธิ์เลือกคนแรก ไม่มีสิทธิ์เลือกคนแรกนะเพราะอะไร นายแก้วการกว้างศึกษาธิการจังหวัด เป็นปีแรกที่บอกว่าปีนี้ เวลาเลือกหมู่บ้านที่จะลงโรงเรียนที่จะลง ให้ผู้หญิงเลือกก่อน เนี่ยชีวิตผมมันก็แปลกดี
มีโศกไล่
ความจริง สิ่งความจริงศึกษาแก้วการกว้างนี่แหละก็รู้จักพี่ชายผมดี แกล็อกให้ผมอยู่ที่บ้านเอเรานาดีโรงเรียนปทุมพงษ์นบัตรใจผมกับโรงเรียนปทุมพงษ์นบัตร
แล้วนี่หายไปสอน
เออ ก็พอดี พอไปนั่นล็อกไม่ได้ ล็อกไม่ได้ก็ ผมก็เลยว่างั้นผมล็อกผมหาเอง ว่าเดียววันนี้ เนี่ยนายอยู่ใต้ก็มาเอาก่อนมาไปยิ่งผมเดือดก่อน
อ๋อคนนี้ได้สอนแบบนี้
ที่มาเอาเรื่องแสงกล้องกับเป็นหลานสาวเจ้าของผู้ยิ่งไปเลือกก่อนอีก ครับ ผลสุดท้ายศึกษาเชี่ยวชาญข้าวหรือเปล่า เอาอย่างนี้ ไม่ต้องลบ เข้าเดียวไปโตไปโลดเลย โตไปโรงเรียนมาหนองลำใสแล้วเอาไปตรวจมาเขาสามหมื่นนะ มาแค่นแค่นของผู้ปอเฉลิม นั่นแหละ มาหนองลำใสอยู่สารวัตรเนี่ยนะ นั่นแหละผมเล่าได้ว่าบรรจุโรงเรียนหนองลำใสโตแค่นกลางผมลงมาน้อยนึงก็ป้าปอบว่ามันหอดหอดลงไปนะ เออ เออไปยุหันไปกินนั่น บักเหลี่ยมเรื่องปลาป้าบักเหลี่ยมหลายหลาย เออ นั่นแหละ ครับ อันนี้ก็คือ ให้รู้ภูมิหลังสักนิดเดียวก็พอ ทีนี้พูด ถึงเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพเดี๋ยวนี้ ก็ขอบอกไว้ก่อนว่าปลงหมดแล้วล่ะ ผมปลงหมดแล้ว และที่ไม่อยากจะ ออกสังคมมากมายนะเพราะ สุขภาพ ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ ตอนยิงปืนเยอะๆนะครับ กลส ร้อยห้าอะไรต่างๆ ครับบาซูก้าบาซูเกอร์อะไรต่างๆทางนี้ ทางนี้เลยไปต่อ นะครับ ก็ถึงบอกว่าถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ก็ไม่เป็นไรก็ ภาคภูมิใจดีใจ อ๋อ ครับลูกสาว ครับ ตอนนี้ลูกสาว เรียนน้องแปมครับ ครับ ดีใจสุขใจปลื้มใจลูก ครับ ครับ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  ครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ก็ดีใจปลื้มใจที่บอกแล้วก็สุขใจด้วย นะครับที่เห็นเพื่อนพ้องน้องที่ พร้อมใจกันมาให้กำลังใจ นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผมเองก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย ถ้าหากว่าสิ่งประการใดในวันนี้ ขาดตกบกพร่อง ในสิ่งที่ดำเนินการในวันนี้ ครับต้องกราบขออภัย นะครับ ด้วยความตั้งใจนะครับก็อยากจะ จัดให้ท่านนะครับได้มีความสุขร่วมกัน และวัตถุประสงค์หลักอีกวันหนึ่งวันวันหนึ่งก็คล้ายๆกับลูกสาวกับผมให้เป็นตัวกลาง นะครับนำเพื่อนพ้องน้องที่ได้มาพบปะสังสรรค์กัน นี่คือวัตถุประสงค์หลักจริงๆ ส่วน เรื่องพรต่างๆก็ขอน้อมรับ นะครับด้วยความยินดีและความขอบพระคุณ นะครับ ที่ท่านได้มอบให้
ฮัลโหลครับ
ในอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าถ้าหากมีสิ่งประการใดนะครับในส่วน ที่ผม ยังติดใจอยู่ก็คือความบกพร่องที่ ในส่วนต่างๆที่อาจจะเกิดความขาดตกบกพร่อง อันนี้ผมขอน้อมรับ นะครับน้อมรับ น้อมรับเอาไว้
ครับก็หลังจากที่ได้ฟังเนาะ คุณพ่อถิ่นเนี่ย ได้เล่าประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับเป็นสิ่งที่ประทับใจนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคุณพ่อถิ่นเองไม่ว่าจะเป็นลูกหลานนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ หลายๆครอบครัวอาจจะไม่มีประสบการณ์แบบนี้นะครับเพราะทุกท่านก็จะมีประสบการณ์ที่ต่างกันแต่พ่อถิ่นของเรามีประสบการณ์มากมายนะครับ และตอนนี้ท่านก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับให้กับสังคมนะครับให้กับ อำเภอบ้านไผ่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าสิ่งใดนะครับพ่อถิ่นทำมา พวกเรานะมีความสุขมากนะครับ ท่านจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะพิธีกรที่หาตัวจับยากนะครับในการลีลาในการใช้คำพูดนะครับ เพราะว่าผมเจองานไหนที่ผมชอบมากลีลาในการที่ใช้ สำนวนเนาะใช้น้ำเสียงนะครับก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพิธีกรทั่วๆไปนะครับครับผมก็พยายามที่จะศึกษานะครับวิธีการพูดของคุณพ่อถิ่นนะครับแล้ววันนี้ผมตื่นเต้นที่จะมาได้มาเป็นพิธีกรให้กับพ่อเพราะว่าพอน้องแปมบอกเนี่ยไปเป็นพิธีกรให้หน่อยอะไรเงี้ยผมบอกเฮ้ยฉันจะไหวปะวะเพราะว่าตื่นเต้นที่จะมาเป็นพิธีกรในงานวันเกิดพ่อเพราะว่าพ่อถือว่าเป็นสุดยอดของพิธีกรนะครับเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อเลยครับ
ลูกเกมลูกเกมนี่เขาเป็นคู่พิธีกรกับลูกสาวอยู่แล้วกับน้องแปม เพราะน้องแปมเนี่ยเขา